ยำใหญ่ใส่ ไอเดีย
ทฤษฎีหรือหลักการที่ใช้ศึกษาโหราศาสตร์จีน 1. หยินหยาง 2. 4 ฤดูกาลบวก 1 ศูนย์กลาง 3. 24 ทิศทางหรือขุนเขา 4. เบญจธาตุ 3 วงจร 5. ปฏิกิริยาของ 10 ต้นฟ้า ภาคีพิฆาต 6. ปฏิกิริยาของ 12 กิ่งดินหรือนักษัตร 6.1. ภาคีไตรภาคี 6.2. 3 หมวด 5 ธาตุ 6.3 ชงเฮ้งไห่ผัว แผนผังเรื่องราวของพื้นที่จะใช้ทฤษฎีหรือหลักการในข้อ 1. หยินหยาง 2. 4 ฤดูกาลบวก 1 ศูนย์กลาง 3. 24 ทิศทางหรือขุนเขา และ 4. เบญจธาตุ เป็นหลักการพื้นฐาน
ส่วนแผนผังเรื่องราวของบุคคลจะใช้ทฤษฎีหรือหลักการในข้อ 5. ปฏิกิริยาของ 10 ต้นฟ้า และ 6. ปฏิกิริยาของ 12 กิ่งดินหรือนักษัตร เป็นหลักการพื้นฐาน ยำใหญ่ใส่ ไอเดีย
เมื่อเราทราบทิศทางทั้ง 24 ทิศแล้ว ทำให้เราเข้าใจเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในภาพ 24 ทิศนี้ ก็คือหัวข้อหนึ่งที่เรียกว่า 3 หมวด 5 ธาตุ ซึ่งเป็นหัวใจของวิชาฮวงจุ้ยและดวงจีนอย่างหนึ่งที่สำคัญ ที่เราควรจะเข้าใจและจดจำให้ได้อย่างแม่นยำ ดังนี้ เราใช้เรื่อง3 หมวด 5 ธาตุเป็นหัวใจของวิชาฮวงจุ้ยและดวงจีน ไม่ว่าจะเป็นการเสริมความเป็นมงคล ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ก็สามารถดูแลใส่ใจความสะอาดและความสว่าง บริเวณพื้นที่ในส่วนนักษัตรแม่ธาตุของที่อยู่อาศัย ที่เข้ากันกับดวงชะตาหรือปาจื้อของท่าน
ก่อนจะเข้าเรื่อง3 หมวด 5 ธาตุ มีเรื่องหนึ่งที่ควรทำความเข้าใจ คือกฎไตรลักษณ์ ที่ว่าทุกอย่างล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป เพื่อให้เข้าใจแก่นแท้ของ3 หมวด 5 ธาตุ แต่สำหรับเรื่อง3 หมวด 5 ธาตุ จะเพิ่มเติมในส่วนดับไป คือให้รายละเอียดที่มาจากผังเหอถู และสภาวะหยินหยาง ได้แก่ส่วนที่เหลือและสะสมไว้ที่ศูนย์กลาง
โดยจะกลายเป็นสงบนิ่งและสะสม และรอรอบถัดไปเพื่อกำเนิดใหม่อีกครั้ง
ยำใหญ่ใส่ไอเดีย วัฏจักรเกิดดับ 12 วงจร แบ่งเป็น 3 ช่วงใหญ่ๆ ดังนี้ 1. ช่วงวัฏจักรขาขึ้นของสรรพชีวิต 2. ช่วงวัฏจักรขาลงของสรรพชีวิต และ 3. วัฏจักรในส่วนของช่วงวิญญาณนั่นเอง
การนำวัฏจักรเชียงแซหรือวัฏจักรเกิดดับ12วงจร ไปประยุกต์ใช้ วัฏจักรเชียงแซ เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจ การเปลี่ยนแปลงของพลังงานในชีวิต การตระหนักถึงช่วงเวลาต่างๆในวัฏจักรนี้ สามารถช่วยให้เราปรับตัว และเตรียมพร้อมสำหรับความท้าทายหรือโอกาสที่อาจเกิดขึ้น
เนื่องจากสังคมเกษตรกรรม ยังมีวิวัฒนาการทางการแพทย์ไม่แพร่หลาย การอธิบาย 12 เชียงแส จึงเน้นการอธิบายให้เข้ากับเรื่องของฤดูกาลของจีน ซึ่งใช้หลักการเบญจธาตุ3วงจร
ดังนั้นการนำวัฏจักรเชียงแซ หรือวัฏจักรเกิดดับ12วงจร ไปประยุกต์ใช้จึงลดเหลือเพียงแค่5วงจรเกิดดับ เพื่อให้เข้ากับหลักการดังกล่าวและผังเหอถูนั่นเอง5วงจรเกิดดับได้แก่อวง เสี่ยง ฮิว ชิว และสี5วงจรเกิดดับดังกล่าว ใช้สำหรับอธิบาย เรื่องความแข็งแรงและอ่อนแอของดิถีในวิชาดวงจีน ซึ่งจะอธิบายต่อไปในเรื่อง24ศาสตร์ฤดูของจีนนั่นเอง
ยำใหญ่ใส่ไอเดีย 3 หมวด 5 ธาตุแบ่งได้ 2 มุมมองคือ 1. มุมมองของเรื่องราวโดยใช้หลักไตรภาคีหรือกลุ่มนักษัตร 2. มุมมองของพื้นที่โดยใช้หลักไตรทิศทั้ง 4 ไตรภาคีคือส่วนที่ชัดเจนที่สุดใน 12 วงจร เกิดดับ ดังนั้นจึงมักจะถูกนำมาใช้สำหรับทำนายดวงชะตา เพื่อให้เห็นภาพง่ายที่สุด
แต่ว่าถ้าขาดมุมมองในเรื่องของพื้นที่ไป ก็จะขาดความเข้าใจในวิชาฮวงจุ้ย
ไตรทิศทั้ง 4 กับกฎไตรลักษณ์
กฎไตรลักษณ์มี3จุดสำคัญคือเกิดขึ้นตั้งอยู่ และดับไป จุดเริ่มต้นคือนักษัตรพาหะ จุดสูงสุดคือนักษัตรแม่ธาตุ และจุดสะสมคือนักษัตรขุนคลัง เทคนิคการจำไตรภาคี ให้ท่อง 12 กิ่งดินตาม แนวตั้ง ท่องจำไตรภาคีเพื่อให้จำ3 หมวด 5 ธาตุให้ได้และเข้าใจมากขึ้น จุดเริ่มต้นคือนักษัตรพาหะ ได้แก่ขานว่ากุลมะเสง จุดสูงสุดคือนักษัตรแม่ธาตุ ได้แก่มะเมียชวดเถาะระกา และจุดสะสมคือนักษัตรขุนคลัง ได้แก่ฉลูมะแม จอมะโรง
ยำใหญ่ใส่ไอเดีย การหาชี้หลักและชี้รองของแต่ละนักษัตร ภาพตัวอย่างกิ่งคลังในป่าจื้อ หรือวิชาดวงจีน ตัวอักษรบนสุดในช่องกิ่งคลังคือชี้หลักของแต่ละนักษัตร
ตัวอย่างนักษัตรมะโรง มี ชี่ย่อย 3 ตัวคือดินหยาง ไม้หยินและน้ำหยิน ตัวอักษรบนสุดในช่อง กิ่งคลัง คือชี่หลักของแต่ละนักษัตร ตัวอักษรแถวถัดลงมาในช่อง กิ่งคลัง คือ ชี่รอง ของแต่ละนักษัตร
ชี้หลักคือพลังแท้ของนักษัตร ชี้รองคือพลังที่ได้จากสองส่วน ได้แก่ไตรทิศและไตรภาคี
ยกตัวอย่าง เช่นนักษัตรมะโรงประกอบด้วย ชี่ย่อย คือ ไม้หยินได้จากไตรทิศธาตุไม้ ดินหยางคือพลังแท้ น้ำหยินได้จากไตรภาคีธาตุน้ำ
การหาชี้หลักและชี้รองของแต่ละนักษัตร
ภาพ 24 ทิศทาง ได้ให้ข้อมูลที่สำคัญอย่างหนึ่ง ก็คือชี้ที่เข้ากระทำการของแต่ละนักษัตร ดังนี้
ตารางสรุปจำนวนวันเข้ากระทำการสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ มีนาคม และเมษายน ดังนี้
จากตารางนี้ เราจะเห็นความสัมพันธ์ภายในวงจร ไตรทิศธาตุไม้ โดยอาศัย3ธาตุหรือ3สถานะหลักในฤดูกาลธาตุไม้นี้ คือธาตุไม้ธาตุไฟและธาตุดิน จากผังเหอถู แสดงให้เห็นความสัมพันธ์ในฤดูกาลธาตุไม้อย่างชัดเจน คือธาตุไม้ธาตุไฟและธาตุดินนั่นเอง
ส่วนธาตุน้ำจะถูกกักเก็บไว้ที่เดือนมะโรงคลังน้ำเพื่อรอปลดปล่อยในฤดูฝน ซึ่งส่วนนี้จะเป็นไปตามภาพไทจีนั่นเอง
เมื่อขณะที่10ต้นฟ้าลงมาประจุสนามพลังณทิศทั้ง4จะทำให้เกิดปฏิกิริยาไตรทิศตามธาตุหรือสถานะต่างๆและเกิดเป็น12กิ่งดินหรือนักษัตรดังนี้ พื้นที่ทิศตะวันออกมีต้นฟ้าไม้หยางไม้หยิน ไฟหยาง ดินหยางและน้ำหยินลงมาประจุสนามพลังณเดือนกุมภาพันธ์ มีนาคมและเมษายน ตามจำนวนวันที่กล่าวไปแล้ว ทำให้เกิดไตรทิศธาตุไม้คือนักษัตรขานเถาะและมะโรง ตามลำดับ